แห้งๆเลย จูบีบลงเลย แบบนั้นแหละ แบบนั้นแหละ
เมนูสองอย่างบ่มื้อนี้ กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทางเมืองลาว ฝั่งไทย ทางต่างประเทศเนาะ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับน้องธงเนาะ โดยตอนนี้ก็ทางน้องธงก็สิมาเฮ็ดของกินเนาะ โดยกับอ้วนแล้วก็น้องลินเนาะ มื้อนี้น้องลินเพิ่นมามื้อนี้ ทางน้องธงไปหาเห็ดก็เห็ดบ่มีแล้วเนาะ บ่ออกพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เลยซื้อไข่กับซื้อหมี่มาลวก แล้วก็ผัดกินคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ บ่ได้ซื้อปลาแดกแล้วก็น้ำมันอีหยังซื้อมาครบเลยมื้อนี้
นี่
ซื้อสองถุงบ่
ถุง 2,000 กีบ อันนี้
ถุง 2,000 กับถุง 5,000 ปลาแดก
เบิด 9,000 มื้อนี้สิให้น้องลินเฮ็ด
มื้อนี้สิให้น้องลินเพิ่นเป็นผู้ปรุงเนาะ ให้สาเพิ่นบอกว่าประมาณใดประมาณใด
สิสอนน้องลินเฮ็ด เอานี่ลงไปลวก ได้บ่ เอาลงเลย
ลวกหมี่ก่อนระดับแรก
โอเค แบบนั้นแหละ
ระดับแรกคือลวกหมี่ก่อนเนาะจั่งได้ผัด
เอา
แล้วก็ทอดไข่นำเนาะ สองอย่างเมนูมื้อนี้
อยู่สามคนก็เลยเฮ็ดเมนูส่ำนี้พอดีกิน
อยู่สามคนหนึ่งก็เลยเฮ็ดเมนูน้อยๆ เนาะ ตอนแรกว่าสิชวนน้องแหล่เพิ่นมา <laughs> น้องแหล่เพิ่นอยู่เฮือนเนาะ
ว่าอันนั้นสิปิ้งปลา มื้อนี้บ่ได้ปิ้ง อยู่สามคน ถ้าปิ้งมื้ออื่นก็ได้
เป็นหยังน้องลิน ยุงกัด ยุงหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อยู่นอกนี่ยุงเต็มเลย ส่งขายาวก็บ่ใส่เนาะ ยุงกินนะ
ขออีกทีกันนั่นแหละ ให้น้องลินตำบักเผ็ดไว้เลย เอาบักเผ็ดจักหมากอันนี้
ใส่หยังล่ะ
ผัดหมี่ใส่สามหมากเนาะ แกงเผ็ด
ใส่สามหมากแหละ
เอาสามหมาก
ใส่หลายมันก็สิเผ็ด หมากเผ็ดนี่เผ็ดแฮงอีหลี
กระเทียมสองหัวเด้อ
เอ้า สบายดีทางแม่ FC เพิ่นได้ไหม สบายแล้วบ่ สบายดีละ
สบายดี
ยังบ่ได้สบายดีซ้ำเนาะ
จะบอก
เอ้า ก็เห็นกล้องแล้วก็สบายดีเลย ผมสิถ่ายให้บอกเด้ โอเคบ่ รอบหน้า
โอเค
ไอ้เพิ่นยังบ่ฮู้เนาะ
ยังบ่ชิน
แม่น ยังบ่ชิน ยังบ่ฮู้ปานใดก็บ่เป็นหยังดอก มื้อหน้าก็
คันชินสิเปิดยูทูบโลด
โห เพิ่นอยากเปิดยูทูบอีกอ่ะ
เอาหมากกัน
ก็ให้มัน ເພິ່ນຊິເຮັດຢູທູບ ມັນເຮັດອາຫານບໍ່? ແມ່ນ. ເປີດຢູທູບເຮັດອາຫານບໍ່? ໂອເຄເນາະ ກະໃຫ້ອັນນັ້ນມີກ່ອນ ໃຫ້ພໍມີແບບ
ເງິນລົງທຶນກ່ອນບໍ່?
ແມ່ນ ມີເງິນລົງທຶນອີ່ຫຍັງກ່ອນ. ຊ່ວງນີ້ຍັງບໍ່ມີຫຍັງເລີຍ ຍັງບໍ່ພ້າວກໍໄດ້.
ເຮັດນຳອ້າຍທົງໄປກ່ອນ.
ແມ່ນ ບາງຄ່ຳໆມາກໍເຮັດຢູ່ເຮັດກິນ ແລ້ວກໍຫາຢູ່ຫາກິນແຖວນອກ.
ມື້ນີ້ນ້ອງລິນໜຶ້ງເຂົ້າ.
ມື້ນີ້ນ້ອງລິນເພິ່ນຢູ່ນີ້ເນາະ ໜຶ້ງເຂົ້າ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້ຖ່າຍເອົາຊ້ຳ.
ເພາະວ່າເຮົາກໍມາແຕ່ເຮືອນແມ່ ເອົາມາທີ່ນີ້.
ມື້ນີ້ໄປຫາເຫັດກະບໍ່ໄດ້ເນາະ ກໍເລີຍເອົາໄຂ່ເອົາໝີ່ມາຜັດໝີ່ກິນເນາະ.
ຝົນຕົກເຫັດມັນຢາກອອກເນາະ. ໃຫ້ນ້ອງລິນເພິ່ນທອດໄຂ່ບໍ່?
ຍຸງຫຼາຍອີ່ຫຼີນີ້ນະ.
ໃຫ້ນ້ອງລິນທອດໄຂ່ບໍ່?
ທອດໄຂ່ຈັ່ງຜັດໝີ່ກໍໄດ້ເດີ.
ເອົາຖົງດຽວບໍ່ນ້ຳມັນ?
ແມ່ນ ຖົງດຽວກໍໄດ້. ປຸງໆກ່ອນຈັ່ງໃສ່ອັນນັ້ນ ປຸງຈັ່ງຄ້າງໝໍ້ ປຸງກ່ອນ.
ເຮັດໄຂ່ຈຽວບໍ່ ຫຼືເຮັດໄຂ່ດາວ?
ເອົາໄຂ່ຈຽວກໍໄດ້ ໄຂ່ດາວກໍມັນຫຼາຍມື້ແລ້ວ ກິນໄຂ່ຈຽວກໍໄດ້.
ເອົ້າ ອ້າຍທົງຂ້ອຍຢາກກິນໄຂ່ດາວ.
ຮະ?
ອ້າຍທົງຂ້ອຍຢາກກິນໄຂ່ດາວ.
ເອົາໄຂ່ຈຽວກໍໄດ້ ເພາະວ່າມັນກໍຫຼາຍມື້ລະ ມີແຕ່ໄຂ່ດາວ ມື້ໃດກໍໄຂ່ດາວຕະຫຼອດ. ເອົາເປັນໄຂ່ຈຽວແດ່.
ໂອເຄ.
ປ່ຽນແບບໃໝ່.
ຈັດໄປ. ຊິນກັບການທຳອາຫານ.
ຕອກໄຂ່ກ່ອນຈຶ່ງເອົາໝໍ້ຄ້າງກໍໄດ້.
ແມ່ນໆ ພໍບໍ່ນ້ຳມັນແຄ່ນີ້? ໃສ່ສອງອັນເລີຍ ຄັນມັນເຫຼືອກໍຕັກອອກກໍໄດ້.
ບໍ່ພ້າວໃສ່ກໍໄດ້.
ນີ້ນິດດຽວ ຢ້ານມັນບໍ່ພໍ.
ເອີ ກໍຕອກໄຂ່ກ່ອນຈຶ່ງໃສ່ ດຽວຂີ້ຝຸ່ນອີ່ຫຍັງເຂົ້າ ລືມບອກກ່ອນ.
ໂອເຄ ຕຳອີກແລ້ວ ດຽວໄປເອົາບ່ວງມາແປັບໜຶ່ງ.
ເປັນໃດນ້ອງລິນ? ຫື?
ຍັງບໍ່ແຫຼກ. ໄປ ອັນຈັກໜ່ວຍ ເອົາສາມ.
ຮະ?
ผัดใส่ไข่ได้ซะ เออ ผัดใส่หมี่
ใส่หน่วยเดียวก็ได้บ่เป็นหยัง
แล้วแต่ ใส่หน่วยเดียวก็ได้ ผัดใส่หมี่กัน แล้วแต่ผู้เฮ็ดเนาะ ผู้บ่เฮ็ดก็บอกจักหน่อย เดี๋ยวผู้เฮ็ดสิฮ้ายใส่
นี่สายเซียน
ผู้เป็นมา ผู้บ่เป็นมาบอกนี่ก็ฮ้าย พอแฮงเลย ก็อยากฮ้ายไปหลายเติบเนาะ ผู้เป็นผัดผู้บ่เป็นผัดบอกเนาะ ทางน้องธงก็บ่เป็นปานใดดอกเนาะ เรื่องทอดไข่เรื่องอันนี้นะ ก็พอเฮ็ดได้ มีแต่นี่แหละ บอกให้น้องลินเพิ่นนี่แหละ ปรุงหยังแหน่ คันน้ำผัดก็ได้
โอเค ลองซีมีซีมือวะ
สีมี
ซีมือน้องลินน้องลินเนาะ
สีมือ สีมือ เว้าผิดนะ
ซีมีค่ะ
ตำแหลกแล้วไปจักนะน้องลิน
นี่ พอแล้วอ้าวแหละ คักดีบัดนี้
ฮะ
แหละคักดีบัดนี้
พอแล้ว พอแล้ว
มันสิเผ็ดแหละค่ะนะ พอทำนั้นแล้ว <laughs> มัน
อ่ะ โอเค ตอนนี้ก็ พากันกำลังเริ่มทอดเนาะพ่อพี่น้อง กำลังเริ่มทอดไข่
น้ำมันสิเบิดบ่ เนาะ
ฮะ บ่เบิดดอกทอดไข่นะ โอเคเนาะ ตอนนี้ก็กำลัง
บ่ลองลองลองมันดู โอเค น่ากินบ่ มาเบิ่ง เอาลองมาเบิ่ง เอาเบิ่งใกล้ๆ นี่
เฮ็ดแผ่นงามๆเลย
สิรอดอยู่แผนงานนี่ เอามีอะไรอยู่เนาะแนวสวนเนาะให้น้องลินเอามานะ แนวสวนไผ่เด้น้องลินเอาแนวสวนไผ่มาแน่
เอานี่ก็ได้ละมั้ง
เอาจอแบนเอา
มันบ่งามก็ได้ดอก เว้าหยอกซื่อๆ
นะเห็นกินงามเนาะ น้องลินเอาจอแบนมาเลยแน่
เฮ็ดให้กรอบเด้อ กรอบนอกนุ่มในว่าซั่น
เฮ็ดกินแซ่บๆเลย เชฟกระทะเหล็ก
โอเค โอเค อ่ะ โอเคเนาะ ตอนนี้ก็กำลังทอด กำลังรอให้มันแฮมๆ หรือว่ากรอบๆเนาะ จักหน่อย แล้วก็ผัด
เตรียมจานมาเลยน้องลิน
แล้วก็ผัดหมี่ต่อ
เอาแหมๆบ่ไอ้โท
แล้วแต่อันเชฟกระทะเหล็กก็แล้วกัน
โอเค
ส่ำใดก็ได้
นี่
เออได้แล้วซั่นนะ
เกือบไหม
เกือบไหม้แล้วฮะ
พอดี คือคนหมักกรอบแบบนี้
เนาะ
พอดีงาม เอาทั้งพื้นมันบ่อยากงามเพิ่นว่ามันบ่อยากงามเอาทั้งพื้นมันบ่อยากสุกปานใด
บ่
แม่นเนาะ
อ่ะเดี๋ยวอยู่ห่างๆนี่เดี๋ยวน้ำมันสิกระเด็นใส่
นี่กรอบนอกนุ่มใน นี่เสร็จแล้ว
เรียบร้อย
สวยไหม
เรียบร้อยอย่างหนึ่งเนาะทอดไข่เรียบร้อยละยังเหลือแต่ผัด โอเคเนาะตอนนี้กำลังใส่ไข่ก่อนเนาะ
เดี๋ยวเอาน้ำมันลงก่อนหน่อยนึง
ใส่น้ำมันลงอีกน้อยหนึ่งเนาะน้ำมันบ่พอทอดไข่เมื่อกี้นี้
พะโล้แห้งๆเลยน้องอิน
ให้น้องลิ้นเพิ่นเป็นผู้คารนแล้วก็
ซักมันลงเลย
เครื่องปรุงมันมีเท่าใดแหละ
โอเคนั่นแหละ โอเคนั่นแหละ เอาหมี่ลงไป พะโล้เลย ปรุงเครื่องปรุงเลยน้องลินมาเดี๋ยวไปพะโล้ผักไปปรุงเครื่องปรุงเลยจ้ะ ที่ได้บอกเด้อ
ใส่แป้งนัวสองบวง
แม่เกลือบวงหนึ่งน้ำตาลใส่เบิดเลย
เบิ่งน้องแหลเพิ่นน้องแหลนะน้องลิ้นเพิ่นปรุง
เอาลงนี่เลยบ่ปรุงใส่ถ้วยน้อยเลย วางปรุงเลย เดินผัดหมี่ค่ะ
ถ้วยน้อยมีน้ำมันอยู่ก็ใส่
ไปถืออันนี้
อ่ะโอเคเนาะ
เดี๋ยวจะเอาผักคารุนมี
เดี๋ยวให้น้องลินเพิ่นเป็นผู้คารนเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มาเอาลงเลยเด้อเอาหมี่ คารุนแห้งๆเลยแบบนี้ เข้าเนื้อเข้าหนังเลย ตกใจ <laughs> ตกใจเสียงคารุนหมอ
ตกใจยัง
เสียงคารุนหมอแม่นตกใจอีกนี่
เคาะหม้อแห้งบ่
แห้งๆเลยคือรีบลงเลย แบบนั้นแหละ แบบนั้นแหละ
เมนูสองอย่างบ่มื้อนี้
มา เดี๋ยวไอ้สิสอนแมน นี่แบบนี้ดิมาเบิ่งนี่เดี๋ยวไอ้สิสอน เห็นนี่ นี่แบบนี้ มีมันถึงเหลืองไอ้ทองมาซีเบิ่งเด้อ
ได้แล้วเฮ็ดแซ่บอยู่ดอก
เสร็จแล้ว
ใส่เบิ่งดูมื้อนี้สิแซ่บอยู่บ่ โอ้
เดี๋ยวขอชิมมัน
เป็นตาแซ่บอยู่ เอา มีทั้งไข่เนาะมื้อนี้ ไข่ทอด
เสร็จจะมาเพชรจับมา เบิ่งซิมก่อน รสชาติน้องลินเห็ดเลย
ยุงหลายเนาะ ทอดเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วแล้วก็เข้าไปในพุ่นแหละยุงเต็มอยู่ในนอกนี่นะ อยู่บ่ได้ เป็นได
แซ่บ
แซ่บ โอเคตักใส่ถ้วยเลย โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็ ทอดไข่เรียบร้อยแล้วเนาะพ่อพี่น้องมาพากันมานั่งกินบัดนี้ น้องลินเพิ่นมาเนาะมื้อนี้เนาะวานนี้น้องแลเพิ่นมาพ่อพี่น้อง โดย เปลี่ยนกันมาน้องแลกับน้องลินเพิ่น
แม่เดี๋ยว
อันนี้หมากหยังก็
มักนาด
หมากนัดอันนี้เนาะ
นี่เขาเอิ้นแก่หมัดนี่
ไปเริ่ม
เริ่มเลย มาเด้อพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกัน
มาเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อันนี้ข้าวเย็น
แซ่บบ่
ข้าวเย็นปนกับข้าวอันนั้นบ่
แซ่บ หวาน ข้าวเย็นหน่อยเดียวนะ มันอยากติดมือหน่อยนึง
มื้อนี้เป็นทอดไข่เนาะมื้อนี้เนาะ มื้อนี้ทอดไข่
ทอดไข่จำเจียวมะเขือมัน กินได้บ่
ทอดไข่มาจ้ำแจ่ว มาต้ม <laughs> มาต้มหน่อไม้ผัด <laughs> กินกับหมักหุ่ง
จำหุงของ ไข่จับ ทั้งขอบมัน
นี่มันละ อ๋อ
ทั้งขอบมันเนาะ ใครจะบอกว่าเป็นหุ่นเนาะ
อืมไผเห็ดหยังคือแซ่บแล้ว
น้องลินเห็ด น้องลิน น้องลินเป็นคนเห็ด
อืมเก่งเก่งเก่งน้องลินนะ
น้องลินเป็นคน
เอาก็เบิ่งเอานำเด้ อ้วนเป็นผู้บอกเนาะ
แม่ น้องลินเป็นคนปรุงสุดยอดอร่อยกินได้เหมือนเดิมไม่เบื่อ มีแฮง แซ่บบ่ทอดไข่ ส้มบ่หมอน่ะ
หวาน
กินกะเพราได้บ่
แซ่บ
น้องลินเห็ดผัดพริกโคตรอร่อยเลย
จานเป็นคนบอก
มื้อหน้าเห็ดให้เอื้อยกินอีกเด้อ เพิ่งบ่เขา
เริ่มยกฟัง
กินเลย
กินแบบธรรมชาติเหมือนเดิม มื้อนี้บ่ได้ปัดบ่ได้ปัดว่าซั่น มื้อนี้บ่ได้อันเปิดประตู เปิดหน้าต่างเนาะ
มันมืดเราไม่ได้เปิด น้องลินติดใจของนี้มือนะเอามือหน่อยเดียวนะเด็กเด็กหน่อยอะไร แซ่บบ่น้องลิน
แซ่บ
น้องลินเห็ดแซ่บเหมือนเดิม
มื้ออื่นให้น้องเล่นเพิ่นลุกมานึ่งข้าว บ่ลุกอ้ายสิสาดน้ำใช่ไหม
เอามาอ่านกับเปียกเลย
เอาน้ำนี่แหละน้ำเย็นๆ
สิลองปลุกน้องลินลูกหนึ่งเขามื้ออื่น
เพิ่นก็ตื่นแต่เช้าอยู่แต่ว่า
ตื่นบ่ทันเลย
ตื่นบ่ทัน
มื้ออื่นสิไปไส
ยังบ่
แซ่บเหมือนเดิมเนาะ
ว่าสิไปแก่ถ่านแก่ฟืนให้แม่เฒ่าก็บ่แม่นเขาไปแก่ก่อนบ่ เผื่อเฮาเมือแต่พี้ ย่านเลาไปแล้ว
เผื่อเฮาเฮ็ดหยังแล้วอยู่พี้เขาไปแก่ก่อนเนาะ เผื่อเฮาแต่งเครื่องออกไป
เตรียมเครื่องนึ่งข้าวไว้ก่อน เผื่อสิออกไป เขาไปก่อน
แถมน้ำมันรถก็เบิดเนาะ เมื่อวานนี้เขาปิดปั๊มเนาะ กินไหม แซ่บ กินเลย
โอเคเนาะ ตอนนี้ก็ พากันอิ่มแล้ว จนเบิดคู่อันเลยเนาะ หมากนัดก็เบิด ยังเหลือแต่ไข่ ยังเหลือหน่อยเดียว
เออ
มา เดี๋ยว
เอาลิ้นเอา
สิกินน้ำ อิ่มแล้ว
กินน้ำเบิด
กินน้ำเลย
เงินบูด
เบิดเลยนะ เบิดเลย โอเคเนาะ ทางน้องธงก็สิได้จบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ทางน้องธงว่าผิดพลาดประการใดก็ต้อง ขอโทษขออภัยนำแม่ FC เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ ทางน้องธงก็สิขอลาไปแล้วเนาะพี่น้อง โดย โอเคเนาะ ทางน้องธงก็ สิขอกล่าวคำว่าสบายดีแม่ FC เบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ สบายดี สบายดี